อีกข้างหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขัดรองเท้าแค่ห้าสิบบาทเองนะครับ ผมรับรองเลยว่า ผมจะขัดให้สะอาดเหมือนใหม่เลยครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เฮด
เนย เนย นี่ วันเนี้ยผมวิ่งงานได้เยอะเลยนะ ผมให้คุณหมดเลย
เฮด คุณไม่เห็นต้องลำบากไปทำงานหาเงินมาช่วยฉันจ่ายค่าเทอมเลย ฉันหาเองได้ เงินเนี่ยคุณเก็บไว้เถอะ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยเนย เก็บไว้เถอะ ตอนเนี้ยเรื่องเรียนของคุณสำคัญที่สุดนะ ถ้าคุณเรียนจบอะอนาคตจะได้สบายไง หาเงินแค่เนี้ยผมไม่ลำบากหรอก ผมเต็มใจหาให้คุณนะ อย่าคิดมากสิครับ
อืม งั้นก็ได้ค่ะ งั้น เราไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันไหม
ได้ครับ
อ้าวเนย แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ แล้วคนขับแก๊ปคนนี้เป็นใครหรอ หรือว่า เขาจะเป็น
อ๋อ ฉันกำลังจะแนะนำให้แกรู้จักอ่ะ คนนี้คือ
ผมเป็นพี่ชายเนยเขานะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย พี่กลัวเนยเขาจะไม่สบายน่ะ ก็เลยมาเยี่ยม
อ๋อค่ะ งั้นเชิญตามสบายเลยนะ ฉันไปก่อนนะแก ไว้เจอกัน
เฮด ทำไม คุณบอกเพื่อนฉันว่าคุณเป็นพี่ชายฉันล่ะ ทั้งๆที่ เราเป็นแฟนกันอะ
คือ ผมกลัวว่าจะทำให้คุณดูไม่ดีในสายตาคนอื่นน่ะ บอกว่าเป็นพี่ชายอ่ะ ดีแล้วล่ะ
คุณนี่ ดีกับฉันตลอดเลยนะคะ
ไปะเราไปหาอะไรกินกันเถอะ เนย ผมมาแล้ว วันนี้ผมซื้อเสื้อผ้ามาฝากคุณด้วยนะ คุณลองใส่ดูสิ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยวฉันลองใส่ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม
สวยสิครับ แฟนผมอะใส่อะไรก็สวยอยู่แล้วแหละ
ว่า มาชมฉันในที่สาธารณะแบบเนี้ย ฉันก็เขินนะ
ก็ผมพูดจริงนี่นะ แฟนผมอะสวยที่สุดแล้ว
โอ๊ย
เนย เนย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ยังจะปากแข็งอีก เจ็บมากไหม พี่ ชอบเนยนะ ไม่ต้องรีบให้คำตอบพี่ก็ได้ เรื่องไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศอ่ะ มันมีสองที่ เนยลองไปคิดดูก่อน แล้วถ้าเนยตกลง เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวพี่จะออกให้เองทั้งหมด เราจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นด้วยกัน ลุกขึ้นก่อนนะ ไม่ต้องรีบให้คำตอบพี่นะ พี่รอได้ พร้อมแล้วค่อยบอก พี่รอคำตอบอยู่นะคะ พี่ไปก่อนนะ
อ่ะ ทำไมสมุดตกไปหมดแล้วเนี่ย ซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะ ข้อเสนอของเขาก็ดีนะ อยู่กับผม คุณจะลำบากเปล่า
คุณหมายความว่าไงอะ
ๆคุณจะทนอยู่กับคนไม่มีอนาคตแบบผมไปทำไมล่ะ คบกับผมไปชีวิตคุณก็ไม่ดีขึ้นหรอกนะ หยุดหลอกตัวเองสักที
แฮท แฮท
เนย เนย
มีอะไรเหรอ
ผลคะแนนสอบออกแล้ว แกได้โควต้าไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ
ฮะ จริงเหรอ
จริงสิ นี่ดูผลคะแนนสอบของแก ฉันดีใจกับแกด้วยนะเนย
สวัสดีครับ
เฮดอยู่ไหมคะ
คุณเนยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮดเขาไม่อยู่แล้วอะครับ แต่ว่าเขาฝากของไว้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เฮดเขาฝากจดหมายไว้ให้คุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เนย ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แปลว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ผมกำลังเดินทางกลับบ้านเกิด คุณได้เจอคนที่ดีกว่าผมแล้ว ผมขอให้คุณโชคดี อนาคตของคุณยังไปได้อีกไกล บัตรใบนี้ คุณเอาไว้ใช้นะ ทุกเดือนผมจะโอนเงินเข้าในบัญชีนี้ รหัสคือเลขวันเกิดของคุณ ส่วนสร้อยเส้นนี้ เป็นสร้อยที่คุณย่าผมให้ไว้ หวังว่าสร้อยเส้นนี้จะพาคุณไปเจอแต่ความโชคดีนะ จากเฮด
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คุณยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ
ส่วนคุณดูเปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะครับ
ฉันเอาบัตรนี่มาคืนคุณค่ะ ในเนี้ยมีเงินอยู่แปดแสนบาท ต่อไปเนี้ยคุณไม่ต้องโอนเงินมาให้ฉันแล้วนะคะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ คุณเก็บไว้เถอะนะครับ
คุณเก็บไว้เถอะค่ะ ในนั้นอ่ะมีเบอร์ติดต่อของฉันอยู่ คุณสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเลยนะคะ
ครับ
งั้นฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
ครับ
คุณเฮดคะ คนนั้นแหละค่ะ คุณเนยผู้จัดการใหม่ของบริษัทเรา
คุณว่าไงนะ ขอบคุณที่ทำให้เราสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ผมรักคุณนะเนย